สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ก็มีท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมาว่าเกิด <coughs> วันที่ 15 พฤศจิกายน 2507 ท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เมื่อไหร่ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกๆท่านนะคะ ค่ะ เกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2507 ท่านสามารถไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ปิดปรับปรุงระบบสารสนเทศเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม 2566 ลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ไม่ว่าจะเป็น อบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต อย่าลืมไปลงทะเบียนได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2507 ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้น เอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง แต่ท่านต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าของบัญชีไม่ได้เคลื่อนไหว ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ ก็ไปเช็คดูตรวจสอบดูให้ดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2507 ค่ะ แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน ถ้าท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนในช่วงที่ผอ.น้อยได้นำเรียนในเบื้องต้นกันแล้ว ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนแรก เดือนแรกก็คือ ท่านจะได้รับตั้งในเดือนที่หลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ค่ะ ครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนที่ท่านเกิด เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เพราะฉะนั้นค่ะ เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะ หรือท่านใดที่จะส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหน แล้วจะได้รับเมื่อไหร่ ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ